สวัสดีครับ วันนี้มีงานแบรนด์เขนเข้ามาอีก 4 กระสอบนะครับ นะฮะ ครับ วันนี้เขนเข้ามานะครับ มีครบทุกรุ่นนะฮะกระบอกเล็กกระบอกตรงขาสั้นนะครับ ผ้าตั้งแต่ 16 ออนนะครับ ถึง 25 ออนเลยนะครับ หนาๆก็จะมีผีเสื้อสมุทรนะครับ แล้วก็กินรี แล้วก็จะเป็น ราชสีห์ครับ กระบอกเล็กกระบอกตรงมีนะ ถ้าสนใจนะครับ ทักก็มาถามก่อนได้นะครับ มีสินค้าพร้อมส่งทุกรุ่นนะครับ สวัสดีครับ